อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง กะ พบพอกันในรูปแบบของเวทเขียวV2ครับวันนี้ ถ่ายไปทีละขั้นนะครับแบ่งกันเฮ็ดคนละให้ อ่ะวันนี้มา เช็คความพร้อมเลยประมาณ 80% นะครับเหลือหัวส่งหัวเสียนะครับหลังปีใหม่ค่อยว่ากัน เพราะว่าช่วงนี้เทศกาลร้านไหนเขาก็หยุดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้อัพกระจังหน้าก็เวทเขียวเข้าไปนะครับผม แล้วก็มีการเก็บรั้วซุ่ม ของปั๊ม โซล่าแล้วก็ พวงมาลัยนะครับปั๊มพวงมาลัยมันมีหัวมีเอิ่มกะ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงอัดกาวใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาเมืองสร้างเรียบอัดดินครับวันนี้ ใส่กระจังหน้าครับไปรอเลยครับพี่น้อง ใส่เขาเดียวครับ ก็ได้รายงานออกซอยกันโอ้ใบมีดวนดีแห้ง ครับสาวหน้าไม้ครับสาวหน้าไม้ อยู่ทางนี้มันไงครับก็ไปเปลี่ยนทางทายก่อนบัด คนผู้ใหญ่ๆครับรถฟอร์ดคือเลยพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็พักดินไปก่อน เอาต้องเอาดินมาพักนะครับ มันคอยเสียนมองแล้วไว้ ครับหน้างานเหมา 18,000 บาทครับผม นี่ช่วงฤดูกาลเทศกาลปีใหม่ครับ บ่กล้าหยุดน้ำเขาหรอกพี่น้องนี่หลายครับผม ปีนี้เพิ่มนี้ขึ้นมา เป็นรถไถฟอร์ดครับ <laughs> คันหนึ่งคางวดคันหนึ่งงวดสอมคันหนึ่งงวดรถครับ <laughs> ธรรมดาแหละพี่น้องรถคุณปูเนาะมันหลายปีเลยเฮ็ดงาน ได้เงินสูสีสีสมก็โอเคนะครับ เอ้ย แก้วลูกพี่แก้ว หลายคอมเมนต์นะครับว่าปั๊มบ่ดีจังสันจังสี่นะพี่น้องผมก็จักสิเสื้อไผครับ หมอนขอเสื้อไผนะครับแค่สิเฮ็ดไปที่ละเล็กละน้อยนะครับตอนนี้มันเฮ็ดงานนะอยู่ก็เฮ็ดไปซะก่อน แล้วก็มีอีกหลายคนว่ามันติดเทอร์โบนะครับสำหรับผมนะครับสไตล์ฟอร์ดผมมักเสียงเดิมๆมันมีเสน่ห์ดีครับ เสียงนี่ที่ผมใฝ่ฝันไปฝ่อมาแต่น้อยนะครับ คือคันหนึ่งมันมีโบมีหยังแหละครบเบิดแหละพี่น้องเขาสิไปเฮ็ดเพื่อหยังล่ะครับคันหนึ่งก็อยากให้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ประหยัดเงินไปอีก ก็ บัดเทื่อมีผู้มักผู้หยังนำเขาก็พอได้ขายเอากำไรนะครับผม กำไรเฮ็ดงานแน่ ขายกะ ยามฝนเนี่ยสิยามจอนสิคันไม่รู้ไม่อันนี้ก็ บ่อยากขายมาได้ดอกพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิเอามาบิวขายจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้มันช่วงหน้างานครับเขามีงานเฮ็ดก็บ่ขึ้นจะขายแล้วครับเพราะว่าคนขับเขาก็มีอยู่ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็สิเต็มร้อยเองมันแหละครับผมว่ารถ นะพี่น้องมีงบก็ค่อยซ่อมค่อยเฮ็ดไปครับ เอาตัวเองเป็นหลักครับบ่ค่อยฟังความผู้อื่นหรอกครับผม หลายคนเบาแห้งหลายปัญหาครับ ผลครับปัญหาใหญ่คือผลครับค่างวดพลังเก่าหาครับผลสงกรานต์นี่220,000ครับ แข่งก็ รถฟอร์ดอีกที เอ้ยอุ่มดินจุใจครับทางเรียบเฮา ใบมีดก็ ส่งแงนดีขนาดพี่น้องใบมีดงามนะครับ แก้วแก้วแก้วสั่งเมืองในเด้อถอยไปนั่น เมืองรักเมืองแดนเลยนะครับ ผมปักรักไว้ให้แล้ว <laughs> นี่ เป็นไหน สไตล์การพักดินของเขา ตัวนี้ใช้แถ่ใบมีด ครับขั้นนะก็ให้หัวหน้าหารเพิ่นขึ้นทาครับผมมาถ่ายคลิปก่อน อันซาสิไปเฮ็ดนำความคิดผู้อื่นนี่มันโอ้เบิดบ่หน่อยหรอกพี่น้องรถ คำว่ารถนะครับ คนเฮาแต่งรถมันก็บ่มีวันสิ้นสุดคือว่าล่ะพี่น้องคอยเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อย สิไปบึ้มบาทเดียวก็ทุกข์อีหลีแหละครับ นี่ครับสไตล์ฟอร์ดเนี่ยผมมักเสียงเดิมๆมันมีเสน่ห์ดีนะครับ เพราะว่าคันหนึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ มันก็มีเสียงโบเสียงหยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว คันหนึ่งก็ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกทีนึงนะครับมันก็ยังสิบ่ได้ซ้ำกันเนาะพี่น้อง ถามว่าแห้งมันก็ บ่หนีกันหลายดอกพี่น้อง แต่ก็หนีกันจักหน่อยก็บ่ผิดครับ เฮาพอใจนี่เฮามีซ้ำนี่เฮาก็เอาซ้ำนี่นะครับผม ทีนี้ก็ลงทุนไปหลายนะพี่น้องเอ้ยจักซื้อกระจังหน้าใส่จักหลังคาจัก กรองอากาศนะครับเปลี่ยนลูกมงลูกหมากน้ำมันเครื่องอีก เช็คไฟใหม่อีก แต่ว่าไฟติดสุบจุดนะครับไฟเบรกก็ยัง ไฟยังแดงสิมันเป็นไฟเบรกก็ยังมีนะพี่น้องคันนี้เอาท่าอยู่ นี่ดินจูใจ แต่ว่ารถก็ยังพึบๆพับๆนี่ก็ล่อเช็คหัวเสียดนะครับคอยไปที่ละขันละตอน แต่ว่าพวกไอ้หนุ่มเวียดแดงที่เพิ่นเล่น6,600มาก่อนเพิ่นก็ว่าเป็นเรื่องปกติของรถ6,600นะครับเพิ่นว่า เพราะว่ากำลังมันก็มาเต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่ายามเหยียบรอบเบาๆมันอยากหอบจักหน่อยหั่นล่ะครับ คอยเปลี่ยนคอยไปครับเฮามือใหม่ เดี๋ยวมาหัดเล่นฟอร์ด เก็บขี้ควายหมดเอามากองไว้ นี่เป็นไหน เป่าเดียวก็เฟี้ยวได้ ก็มีหลายคนนะครับบอกให้เปลี่ยนสปริงปั๊มสปริงปั๊มมันหักอย่างวานเป็นแนวนี่ผมก็ มอนเสือครับผมก็เลยโทรหาไอ้ไส้ทีมงานโศกสุรานะครับ ติดตามมันมาแต่โดนด้วยกันนะพี่น้องแต่ว่าในเฮ็ด YouTube ถ้าก็ว่าถ้ารถสปริงปั๊มมันหักอ่ะ รถมันสิบ่มีกำลังเลยครับมันสิเหมือนติดสามสูบนี่เหยียบก็บ่ขึ้นครับเราว่า นี่นะครับที่ปัญหาที่ผมบ่อยากเชื่อ บางที่ก็บอกกับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาแนะนำ มาบอกมาว่าเฮ็ดจังสันจังสีมันจังสีดี แต่บางเทื่อมันหลายคนเว้ามันก็หลายปัญหานะครับมันก็จักสิเชื่อไผเนาะพี่น้องคันสิไปเฮ็ดนำสู่คนปานนั้นโอ้ย บ่ได้เฮ็ดดอกครับงาน ไปวัดไปว่าได้อยู่บ่พี่น้องซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็พอเฮ็ดงานได้เงินอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็บ่ทันสุดก็ค่อยเฮ็ดไป ตามงบประมาณนะครับ ขั้นแรกเราต้องหาค่างวด น้องไม้น้องสมเข้าไปก่อนนะครับน้องไม้ขั้นนี้ พอได้ค่างวดเท่ากับค่ามันปีหน้าฟ้าใหม่ คันมันนี้ บุญได้อยู่น้ำกันก็ซื้อหางสามไส้ครับบ้านนี่ โอ้เพื่อนนั่นพักดินแน่ได้คือพักคือป่านกันแท้ท่าบ้าน พักดินกับพักคือป่านกันแท้น่ะออกยากเลยลูกพี่ ไงเขาตากุบถีบเลยว่าซั่น หลายคนก็ว่าติดโบจังสุดเพิ่นว่า สุดอีหลีพี่น้องสุดหอดเงินในกระเป๋า <laughs> สุดจุดปุดครับ พ่อครับเอาสไตล์เดิมๆไปนะครับ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะพี่น้องเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม เอาไว้ EP หน้าก็สิมาถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับการทำงานของรถไถบุกเบิกของพวกเฮานะครับ นี่ครับ ปู่กับหลานนะครับ รับงานเหมา หลายคนก็ยังว่าควันขาวนะครับควันขาวหอดเก่าหาเพิ่นว่า มันสิขาวแพ้ใดพี่น้องขาวกับขาวย้อนโทรศัพท์แหละครับน้ำมันเครื่องก็บ่ได้ขาด น้ำมันเครื่องผมบ่ต้องเสียบครับเฮ็ดงานไปแน่ได้เงินแน่ผมก็เปลี่ยนนะครับบ่ได้ครบชั่วโมงซ้ำ พอผม เฮ็ดเสกรถนี่แพงรถคือหยังนี่พี่น้อง ซ่อมให้ถึงที่สุดนะครับเท่าที่สิซ่อมได้ ควันขาวมันขาวน้ำกล่องเด้อพี่น้องเอาเมืองไกลๆเอาเมืองตัวจริงนี่มันสีดำนะครับ เมืองที่ละครับ ดำปึ๊ดเลย เอาคำว่าควันขาวนี่ หนึ่งนะครับน้ำมันเครื่องต้องขาดนะครับมันต้องกินน้ำมันเครื่องล่ะ สองนะระบายไอต้องออก ท่อนะครับ เห็นว่าผมก็เรียนสร้างยนต์มาอยู่ครับ ผมก็บอกได้ว่าผมเก่งหรอกแต่ผมก็พอมีความรู้เนี่ยนะครับ การทำงานของมันบ่แม่นว่าสีงูปลาไป เอาไปรับชมกันใหม่พี่หน้าพี่น้องสวัสดีครับผม